มาต่อกันวันจันทร์นะครับ โรงกลึงเขาเอาของมาส่งวันเสาร์เนาะก็วันนี้วันจันทร์ตอนเช้าก็ไปซื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ Vios 1NZ นะครับ Toyota Vios เนาะมาจากโรงกลึงก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับใสสะอาดนะครับ เสื้อสูบกับฝาสูบผมเช็คแตกแล้วไม่แตกนะครับฝาสูบโก่งไม่เยอะครับนิดเดียวน้อยมากนะครับแต่ว่าเสื้อสูบโก่งเยอะนะครับเสื้อสูบนะครับ ใส่ไป 0.2 มิลนะครับเนาะแล้วก็เสื้อสูบผุนะครับมีรอยเชื่อม1จุดนะครับ2จุดนะครับเป็นรอยเชื่อมเสื้อสูบว่าเสื้อสูบมันผุนะครับมันโดนน้ำเปล่ามานะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดส่วนของเสื้อสูบนะครับก็ทำการใส่เสื้อไปแต่ผมจะพามาดูฝาสูบนะครับเนาะฝาสูบ นะครับใส่ไปแค่ 0.1 นะครับนี่เก็บผิวมาสะอาดเรียบร้อยนะครับทำการเปลี่ยนยางหมวกวาล์วล้างทำความสะอาดแล้วก็ตั้งวาล์วปรับตั้งวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ส่วนของฝาสูบก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็พร้อมที่จะครอบแล้วนะครับ เรื่องท้องอ่างน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆผมก็ล้างทำความสะอาดไว้ให้หมดแล้วนะครับก็สะอาดดีนะครับ ฝาหน้าฝาครอบหลังอะไรก็จัดการล้างให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดกว่าเดิมเยอะครับของเก่านี้เหลืองไปหมดนะครับเนาะ อันนี้คือเป็นอะไรประกอบเครื่องนะครับที่ จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรที่เปลี่ยนกันหน่อยนะครับ นี่ครับอย่างแรกนะครับประเก็นฝาสูบนะครับ Toyota Vios แท้ Toyota 1แผ่นนะครับ แหวนลูกสูบนะครับยี่ห้อ TP นะครับ 1NZ Standard นะครับอันนี้ก็เป็นแหวนลูกสูบยี่ห้อนี้ที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับก็ใช้งานได้ดีครับไม่ได้มีอะไร อย่างต่อมานะครับนี่ครับลูกสูบนะครับลูกสูบใหม่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าลูกสูบเก่ามันสึกเยอะนะครับก็ทำการเปลี่ยนลูกสูบปาดหัวลูกสูบมาเรียบร้อยนะครับเนาะ ใส่เสื้อไปเท่าไหร่ก็ปาดเท่านั้นนะครับใส่เสื้อไป 0.2 โรงกลึงเขาปาดให้ 0.2 นะครับอันนี้คือถัง charcoal นะครับ ถัง charcoal เก็บกลิ่นน้ำมันเบนซินนะครับ อันนี้ก็จัดการเบิกศูนย์มาให้เรียบร้อยตามที่เจ้าของรถสั่งนะครับเนาะ โซ่ราวลิ้นนะครับ โซ่ราวลิ้นแท้เบิกศูนย์เหมือนกันนะครับ โซ่ราวลิ้นนะครับ1เส้น ท่อน้ำล่างท่อน้ำบนนะครับสะพานโซ่ตัวตรงกับตัวโค้งนะครับ Vios อันนี้ร้านอะไรเขาเบิกมาเก็บไว้ละเราก็ไม่ต้องไปเบิกเองนะครับเนาะ นี่ก็แท้โตต้าเบิกโตต้ามาเหมือนกันนะครับปั๊มน้ำ1ลูกนะครับปั๊มน้ำ Toyota Vios 1ลูกยี่ห้อไอซินนะครับ มีซีลคอหลังนะครับบูทยางแท่นเกียร์กับแท่นเครื่องนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะจัดการ ถอดออกมาก็ตัดบูทก็อัดบูทใหม่เข้าไปนะครับเนาะอันนี้ก็เปลี่ยนเฉพาะบูทให้ได้ประหยัดตังค์นะครับวาล์วน้ำองศาต่ำนะครับ 76.5 องศานะครับ1อัน แล้วก็อันนี้ก็มีประเก็นฝาวาล์วนะครับประเก็นฝาวาล์วนี่ผมต้องไปเบิกในศูนย์นะครับแท้แน่นอนเพราะว่าแท้ร้านอะไรกลัวแท้ไม่จริงนะครับเนาะอันนี้เขาก็จัดการเบิกศูนย์มาให้เรียบร้อยนะครับก็มีโอลิงประเก็นต่างๆนี่ก็เบิกในศูนย์มานะครับ เดินเข้าศูนย์โตโยต้าไปเบิกมาเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดการประกอบเครื่องนะครับแล้วก็มีน้ำยาหล่อเย็นตัวแท้โตโยต้าอีก2แกลลอนที่ทำการเบิกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปหม้อน้ำนะครับโกโยรัต Make in Japan นะครับตัวนี้ไม่รู้ Japan จริงไหมนะแต่เขาบอกว่า Make in Japan นะแล้วก็ Japan ไว้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ นะครับจากการเปลี่ยนไป หม้อน้ำหนึ่งลูกนะครับ รายละเอียดคันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเป็นเบื้องต้นให้ดูนะครับตอนนี้ก็ต้องทำการประกอบเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าอะไรมาครบแล้วเพลาข้อเหวี่ยงก็หมุนได้เป็นปกติไม่ได้มีฝืดไม่ได้มีอะไรนะครับ อะไหล่ประกอบเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับผม